จริงๆแอนนาไม่ต้องใช้เงินประกันแม้แต่บาทเดียวด้วยซ้ำและที่แอนนาติดเพราะว่า
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เปิดใจครั้งแรกแบบหมดเปลือกเมื่อเพื่อนของแอนนาทีวีพูลออกมาพูดแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแอนนาทำไมเจ้าตัวถึงยอมติดคุก เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
มีเฟิร์นมีเจกันมีแอนนานะคะสามคน เราเป็นเพื่อนกันอยู่สามคนเนี่ยแหละค่ะสนิทกันมาก พึ่งพากันมาโดยตลอดเราอยากจะพูดความจริงเลยนะคะว่าพวกเราช่วยกันมาโดยตลอดไม่มีวันไหนที่เราไม่ช่วยกัน ทางเฟิร์นเนี่ยช่วยไปหลายล้านบาท เจ๊กันก็ช่วยไปหลายล้านบาทมันไม่มีใครต้องการเห็นเพื่อนติดคุกและที่แอนนาติด เพราะว่าแอนนาเหนื่อยแอนนาไม่ต้องใช้เงินประกันแม้แต่บาทเดียวด้วยซ้ำในครั้งนี้ แต่แอนนาเหนื่อยกับปัญหาชีวิตแอนนาเหนื่อยมากๆ แต่เฟิร์นขอไม่ระบุว่าเหนื่อยเรื่องอะไร แอนนาก็เลยยอมที่จะไม่เซ็นประกัน นางก็เลยแบบเออติด แต่ว่าวันนี้ เฟิร์นกับเจ๊กันเนี่ยจะไปกล่อมนาง ว่าเออ ออกมาเหอะ แต่ฉันประกันเองเธอออกมาเหอะข้างในมันมัน ต่อให้มันสบายใจแต่มันก็ไม่ได้สุขสบายนะเว้ยออกมาเหอะออกมาสู้เหอะ เพราะมันยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่เขารอเรา การตัดสินใจของเราอ่ะมันอาจจะดูเห็นแก่ตัวเว้ย เราออกมาแก้ปัญหาดีกว่า ก็จะไปกล่อมนะคะ อันนี้คือที่เฟิร์นพูดไปก็คือมันมันคือเรื่องจริง ส่วนใครที่ด่าพวกเราว่าไม่ช่วยเพื่อนหรืออะไรเงี้ย เฟิร์นคือคนที่สุดที่สุดของการช่วยเหลือเพื่อนค่ะ มันไม่มีคนที่เกิดมาทุกคนมันไม่มีคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟิร์นไม่ได้บอกว่าแอนนาดี เรื่องของกฎหมายก็ให้เป็นตามกฎหมาย ส่วนความเป็นเพื่อน คือเฟิร์นสุดการตัดสินใจของแอนนาครั้งนี้ เฟิร์นก็เคารพในการตัดสินใจของเขา แต่เฟิร์นก็จะ ไปคุยกับเขาเหมือนกันว่า ยังมีผู้เสียหายที่รอเราอยู่นะ เราจะมาทิ้งเขาแบบนี้ไม่ได้ ออกมา เดี๋ยวมันเป็นบาป ส่วนพวกเฟิร์นก็จะพร้อม support ช่วยทำมาหากินเหมือนกัน ถ้ายังไงวันเนี้ยก็ถือว่าเฟิร์นได้ได้ช่วยออกมาอธิบายแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอนนาด้วย แล้วก็เฟิร์นก็จะพยายามพูดให้นาง ตัดสินใจ ประกันตัวให้ได้นะคะ เพื่อผู้เสียหายทุกคนด้วย
เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพูดจากทางฝั่งเพื่อนของแอนนา ถึงสาเหตุที่แอนนายอมติดคุก เนื่องจากว่าเจ้าตัวเหนื่อยกับปัญหาชีวิต แล้วหลังจากนี้เพื่อนจะเกลี้ยกล่อมให้แอนนายอมประกันตัวได้สำเร็จหรือไม่ งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ